สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ทักทาย FC นะครับยามบ่ายๆแบบนี้นะครับทุกท่านนะครับตอนนี้แมงกาบี้ก็อยู่ที่ห้องเช่านะครับผม เอาละครับคลิปนี้แมงกาบี้ก็รอคอยมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับแมงกาบี้ก็จะมาขอขอบคุณนะครับที่ FC ช่วยกดติดตามช่องตระกูลแมงฟิล์มตอนนี้ได้ เก้าหมื่น sub แล้วนะครับขอบคุณ FC มากๆนะครับที่ช่วยกดติดตามจนช่องตระกูลแมงฟิล์มโตขึ้นเป็นช่อง เก้าหมื่น sub แล้วนะครับผม ก็ อีกไม่ถึงหมื่น sub นะครับประมาณ เก้าพันเก้าร้อย กว่านะครับถึงจะได้ หนึ่งแสน sub นะครับแต่เราก็สู้ต่อครับทุกคนนะฮะ เราก็เก็บเล็กผสมน้อยไปนะครับ ช่อง YouTube แต่ละช่องเนี่ยนะครับในการ เก็บผู้ติดตามเนี่ยแต่ละช่องก็จะใช้เวลาไม่เท่ากันนะครับ แต่ทั้งหมดสี่ช่องของผมเนี่ยนะครับ ช่องแรกก็แมงกาบี้ฟิล์มเนาะนะครับช่องที่สองตระกูลแมงฟิล์มช่องที่สามผีเสื้อฟิล์มช่องที่สี่บัตเตอร์ฟลายฟิล์มนะครับ ช่องตระกูลแมงฟิล์มเนี่ยเป็นช่องอันดับสองที่มียอด sub นะครับรองลงมานะครับ ปัจจุบันนี้ก็คือ ทางแมงกาบี้ฟิล์มได้ สองหมื่น สองแสนแปดหมื่น sub นะครับเป็นช่องใหญ่เนาะ ยังไม่ถึง สามแสน นะครับส่วนช่องตระกูลแมงฟิล์มได้ เก้าหมื่น ตอนนี้เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับก็รู้สึกดีใจครับที่ช่อง ตระกูลแมงได้โตขึ้นนะครับ แล้วเราเริ่มมองเห็นแล้วว่า อีกนิดเดียวนะครับ อีกนิดเดียวเท่านั้นที่เราจะได้โล่เงินของ YouTube ในช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ก็พูดถึง โล่เงินนะครับก็คือช่องที่มียอดผู้ติดตาม หนึ่งแสน subscribe เป็นต้นไปถึงจะได้ นะครับ ถ้าถามถ้าถามว่าได้โล่เงินแล้วมันได้เงินไหมก็ต้องบอกว่าไม่ได้นะเราได้เหมือนเกียรติบัตรของ YouTube นะครับที่เขาส่งมาให้ นะครับการที่เรามีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสน คนนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคนจริงๆนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับก็ยากเหมือนกันนะสำหรับเราเป็นคน ที่ธรรมดานะเราไม่ใช่ดาราหรือคนดัง นะครับเป็นแค่คนทำช่องธรรมดานะครับ การเก็บผู้ติดตามนั้นอาจจะค่อนข้างยากกว่าคนที่มีชื่อเสียง นะครับ ถ้าดาราเปิดช่องเนี่ยแป๊บเดียวนะครับทะลุเป็นแสนเป็นล้านนะครับแต่ว่าเราเนาะคนธรรมดาเองนะครับ ได้ขนาดนี้ผมก็ภูมิใจแล้วครับนะ ก็จริงๆเนี่ยนะครับช่องตระกูลแมงฟิล์มเนี่ยเกิดขึ้นมาจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนั่นแหละนะครับเพราะว่า ตอนแรกเลยผมทำช่องไว้ต้องนานแล้วนะครับแมงกาบี้ฟิล์มเนี่ยก่อนที่จะเดินทางไปที่กกอก ผมก็สร้างไว้ตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าเราเราไม่รู้ว่ามัน มันทำยูทูบเบอร์แล้วมันได้ได้เงินได้เหรียญนะเราไม่รู้ เรารู้แต่ว่าเราลงวิดีโอเอาไว้ที่เราถ่ายแค่นั้นเอง นะครับ ก็ หลังจากที่ผมไปอยู่กกอกมาก็เริ่มมีคนรู้จักผมแล้วก็ยอด sub ทางแมงกาบี้ก็ขึ้นเป็นหมื่นแล้วนะตอนนั้นนะผมก็เลยสร้างช่อง สำรอง สำรองไว้ก็คือช่องที่สองมันเป็นช่องผีเสื้อนะจริงๆนะ นะครับจริงๆเป็นช่องผีเสื้อก่อนตระกูลแมงนะครับผีเสื้อเกิดก่อน นะครับตระกูลแมงเนี่ยนะครับช่องนี้เกิดจาก การที่ผมเนี่ยรวมกลุ่มเพื่อนๆตระกูลแมงด้วยกันมาสร้างช่อง แมงจีซอนแมงทับแมงเต่าทองแมงจีนูนแมงตับเต่านั่นคือตระกูลแมงที่ผมเคยมีที่กกอก อ่ะผมก็เลยทำช่องของตัวเองเป็นชื่อว่าตระกูลแมง นะครับผมอ่านี่คือที่มาของช่องตระกูลแมงเนาะนะครับ แล้วช่องสุดท้ายที่เกิดก็คือช่อง Butterfly Butterfly Film นะฮะ ก็ จริงๆช่องสำรองที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยกะจะเอาไว้แบบทำเล่นๆอ่ะนะแต่ทำไปทำมามีผู้ติดตามแล้วมัน ขึ้นเป็นหมื่นผมก็เลยมีกำลังใจ นะครับก็เลยไล่ไล่ไต่ไต่ยอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะทุกคนนะนะครับ จริงๆในลำดับสี่ช่องของผมเนี่ย ตระกูลแมงเนี่ยอยู่อันดับสุดท้ายนะ ก็ต้องถือว่าช่องตระกูลแมงเป็นเป็นช่องม้ามืดอีกช่องหนึ่งที่แบบว่า ไม่น่าโตนะครับเพราะว่าช่องอื่นอ่ะ ผู้ติดตามเยอะกว่า เยอะเลยอ่ะ นะครับ แต่ที่ที่ช่องตระกูลแมงฟิล์มเนี่ยผู้ติดตามเยอะก็มาจาก ที่ผมไปถ่ายลิเกครับทุกคนนะครับตั้งแต่ ลิเกสอนรามน้ำเพชรแล้วก็ น้องนุ่นย้ายคณะไปอยู่บ้านบ้านบารมีเนี่ยนั่นแหละผมก็ได้ผู้ติดตามจากตรงนั้นมาซะส่วนใหญ่เลย นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่ได้ตามลิเกแล้วนะครับผมนะฮะปีที่แล้วเนี่ยผมสิ้นสุดน่าจะเป็นช่วงเดือนต้นเดือนธันวานะที่ไม่ที่ที่เลิกตามแล้วเนาะนะครับเพราะว่าเราก็มีเหตุผลเพราะว่ายอดวิวมันเริ่มได้น้อยนะครับสู้ช่องอื่นไม่ได้เงินก็ได้น้อยด้วยเงินในการเดินทางในการเช่าห้องพัก มันไม่มี ก็เลยต้องยุติในการตามลิเกจริงๆตามลิเกสนุกนะ ได้เจอ เอฟ ซี ได้เจอบรรยากาศภายในงาน ได้ไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เหมือนได้เราได้ไปเที่ยวอะแต่อุปสรรคมันมีครับเพราะเรา ไม่มีรถใหญ่เรามีแค่รถมอเตอร์ไซค์มันลำบากจริงๆช่วงหน้าฝนลำบากที่สุดนั่นก็คือหน้านี้ นะครับหน้าฝนเป็นช่วงที่ลำบากที่สุดของมอเตอร์ไซค์นะครับเดินทางลำบาก แล้วระหว่างเดินทางฝนตกก็ต้องเปียกถ้าไม่มีเสื้อกันฝนนะนะ นะครับ แต่ก็เถอะครับ ก็ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ถ่ายลิเกแล้วเนี่ยนะครับเราก็เดินหน้าทำคอนเทนต์ต่อ นะครับขอให้ในช่องของเราเนี่ยมีมีคลิปในการเคลื่อนไหวนะครับ ตอนนี้ส่วนใหญ่ผมลงคลิปทางช่องหลักก็คือแมงกาบี้ฟิล์มนะ ช่องตระกูลแมงฟิล์มเนี่ยก็ นานๆจะจะมีคลิปลงบ้างหรืออาจจะ แบ่งคลิปมาลงทางช่องนี้บ้างนะครับผม คือตอนนี้นะครับคอนเทนต์ผมยังไม่มีนะครับผมก็ยังถ่ายคอนเทนต์ส่วนตัวก็เลยเอาไปช่องแมงกาบี้ฟิล์มก่อนเป็นช่องใหญ่ก่อน นะครับเหลือไว้สักช่องหนึ่งแล้วก็ช่องสำรองเราค่อยๆถ่ายคลิปเสริมนะครับ มีช่องเยอะเนี่ยมันไม่สามารถลงได้หมดทุกช่องนะครับมันก็ใช้เวลาเยอะนะ จริงๆมันก็ลงหมดทุกช่องได้แหละสี่ช่องแต่คราวนี้เราต้อง อย่างน้อยเราทำวิดีโอลงช่องละหนึ่งคลิปเนี่ยมันก็ทำได้แต่ก็ใช้เวลาอยู่แล้วตอนนี้มันไม่มีคอนเทนต์ อะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกกับ เอฟ ซี ว่า เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่า กระแสมันมาเนี่ยนะครับไม่ยาก นะครับเราใช้กระแสในการช่วย นะครับมันถึงจะมียอดการดูที่สูง นะครับ อีกอย่างหนึ่งตระกูลแมงฟิล์มก็ได้ เอฟ ซี จากรักต่างวัยมาด้วยนะครับเพราะว่า ช่วงที่ผมไปถ่ายพระตั้งบวชนะนะครับ อ่าก็โอเคนะ เอฟ ซี ก็ดูกันเยอะอยู่นะครับแล้วก็การทำคลิปก่อนหน้านี้ นะครับ ก็เก็บเล็กผสมน้อยเนาะทุกคนเนาะนะครับเราก็ดีใจที่เออช่องตระกูลแมงฟิล์มได้ เก้าหมื่น sub แล้วนะครับต่อไปอีก ไม่ถึงหมื่น sub ประมาณ เก้าพันเก้าร้อย กว่าเราก็จะจะได้ หนึ่งแสน sub นะครับ ผมก็มีความหวังนะครับว่าปีนี้เราจะดันช่องตระกูลแมงฟิล์มให้ได้ หนึ่งแสน sub เราจะเอาโล่เงินโล่ที่สองมาโชว์ เอฟ ซี นะครับเพราะว่าโล่เงินช่องแมงกะบี้อยู่ที่บ้าน นะครับอยู่ที่บ้านนะโล่เงินนะครับ ผมว่ากลับไปรอบนี้ผมจะเอาโล่เงินของผมเนี่ยนะครับเอาไปใส่กรอบนะครับแล้วก็เก็บไว้ดีๆเพราะว่า เป็น มันอาจจะไม่มีค่ามันอาจมันอาจจะขายไม่ได้เงินหรือไปแลกเงินไม่ได้แต่มันเป็น ความรู้สึกประทับใจที่มันเป็นช่องแรกที่ทำ สถิติเป็นช่องใหญ่ หนึ่งแสน sub ให้เราเราภูมิใจมากนะครับ ยูทูบเนี่ยนะครับมีมีเกียรตินะเขาเขาให้โล่เนี่ยถือว่าเรามีเกียรติมากเลยนะครับ มันจะมีอยู่สองโล่นะครับก็คือ โล่เงินก็คือ หนึ่งแสน sub นะครับ ต่อไปโล่ โล่ทองก็คือหนึ่งล้าน sub โอ้หนึ่งหนึ่งล้าน sub ก็ผมก็ถือว่ามันมันไกลมากเลยนะแต่ ถ้ามันมีช่องทางหรือมันมีจังหวะเนี่ยจริงๆมันก็มีโอกาสทำอ่าหนึ่งล้าน sub ได้เหมือนกันนะทุกคนนะครับต้องบอก เอฟ ซี นี้นะว่า ทุกอย่างมันไม่ยากและมันก็ไม่ง่าย นะครับมันอยู่ที่จังหวะดวงของเราว่า เราจะได้หรือไม่ได้นะครับ โหผมก็ไม่ขออะไรมากครับในชีวิตนี้ก็ ถ้าช่องแมงช่องแมงถ้าเกิดว่าช่องแมงกะบี้ฟิล์มได้หนึ่งล้าน sub ก็ถือว่าโอเคนะหรือช่องไหนก็ได้ นะครับในในสี่ช่องของแมงกะบี้ได้หนึ่งล้าน sub ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับแต่ตอนนี้คือความตั้งใจผมเนี่ย ผมอยากให้ช่องทั้งหมดของผมสี่ช่องเนี่ยเป็นช่องแสนให้หมด ก็ไล่จากตระกูลแมงฟิล์มก่อนนะครับ พอตระกูลแมงฟิล์มไปแล้วก็ดันช่องผีเสื้อ ดันช่องบัตเตอร์ฟลายให้ได้ หนึ่งแสน sub นะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับ จริงๆจำนวน subscribe ที่มากกว่าเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะได้เงินมากตาม sub นะครับ ไม่เกี่ยวกัน ผู้ติดตามไม่ได้ส่งผลกับการเงิน การเงินก็คือยอดวิวในช่อง นะครับ การเงินก็คือยอดวิวในช่องที่ที่จะได้นะทุกคนนะ ต้องบอกกับ เอฟ ซี ว่า ยอด ยอดวิวต่างหากกับโฆษณา มันถึงได้เงินเหรียญเยอะกว่านะครับ ผู้ติดตามไม่เกี่ยวกัน จริงๆผู้ติดตามหลักพัน แต่ยอดวิวเขาดีมาก คลิปหลักหมื่นหลักแสนอย่างเงี้ยเขาก็ได้เงินเยอะ นะครับ มันก็ไม่เกี่ยวกันนะเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สู้ต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ช่วยกดติดตามช่องตระกูลแมงฟิล์มจนได้ เก้าหมื่น sub นะครับ ดีใจมากเลย นะครับ ที่ขึ้นมาถึง เก้าหมื่น แล้วนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคนนะ การทำ YouTube เนี่ย นะครับ ก็น่าจะใช้เวลาระยะเวลาเกือบเกือบเก้าปี เอ้ย เกือบเกือบห้าปี พูดผิด ตั้งแต่กกอกผมอยู่ประมาณห้าปีนะครับ ก็ แต่แต่ว่าช่องตระกูลแมงมันเกิดที่หลังนะ อาจจะไม่ถึงห้าปี อาจจะประมาณสี่ปีกว่า เพราะว่าช่องผีเสื้อฟิล์มเกิดเกิดก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวเราต้องไปดูวันที่เราสร้างช่องนะ เราจะรู้ว่า ช่องเนี่ยมันมันสร้างตั้งแต่วันไหนนะครับ เราถึงจะรู้นะครับทุกท่าน ก็ขอบคุณมากๆนะทุกคนนะครับ แมงกาบี้ก็จะตั้งใจทำคลิปแล้วก็ ไม่ย่อท้อ จะได้วิวน้อย หรือจะได้วิววิวมาก หรือ ไม่มีวิวอะไรเลยก็จะอดทนสู้ต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ